สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย
เอ้ย ลืมใส่ไฟ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ย คือมันไม่ใช่เสื้อช็อปธรรมดานะครับทุกคน เสื้อช็อปรุ่นเก่ารุ่นโตเต็มบอกคือไม่ใช่หาที่ไหนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเรียนมาเนี่ย ผมไม่เคยซักเสื้อเสื้อช็อปเนี่ย ดีของดี ของดี you know is ของดี และที่เห็นผมใส่เนี่ยคืออะไรไม่ใช่ มันไม่ใช่กำไลธรรมดา มันคือกำไลที่ผมไปตีคือมันหายากนะครับผม ส่วนไอ้ตัวเนี้ย แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมเอามาจากไหนตอบพร้อมกันครับ เอามาจากต้นมะม่วงข้างบ้านและซึ่งสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผม ก็อย่างที่รู้กันว่าผมนั้นได้ขึ้น rank Silver เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าผมไม่ใช่ main duelist นะครับผมคือ main ที่ผมเล่นเนี่ยคือ main Omen smoke นั่นเองนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมกว่าหนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากคนเอานิ้วมือ จิ้มลงไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ผมจะเป็นกำลังใจมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สาบานได้เลยไม่เคยนอกใจมาก่อน
Healing over here. Enemy spotted A.
อุ้ยปืนสวย
Heal up. Out of healing. Reloading.
ซี ที ซี ที ซี ที
Cover going out. Cover going.
โอ้ยไอ้เหี้ย
Traveling.
Enemy defender spawn.
One enemy remaining.
อาหารซ้ายน้องชาย
Bomb buddy out. I have the spike. Satchel out.
One enemy remaining.
Satchel out. There.
Here.
There. Spike planted.
Shadows traveling.
Where are you? Reloading. I knew your every move.
I mean anything I really
No more.
Hawk
One enemy remaining.
Planted. Reloading.
เอามาน้องปืนกลัว
Reloading. Bring
Silence. My ultimate is ready. Shadows traveling.
I'm still here.
สวยน้อง
Plants. Out.
Buried.
Shadows traveling. Stealing sight.
One enemy remaining. Last player standing.
Shameful performance.
โง่ ตายไปดิ
My ultimate is ready.
โอ้ยเพื่อน
Watch them run.
One enemy remaining.
Shadows traveling. Stealing sight. Here. Here.
ไปไกลอย่างวะไอ้เหี้ย
Shadows traveling.
Thirty seconds left. Spike planted.
โง่
The spike is to cover going out.
โอ้ยยัดมัน
Spike down.
ไม่
Marked one.
เออมันไม่เปลี่ยนปืนด้วยว่ะ
No charges.
มันมั่นใจในอันนั้นมันว่ะ มันไม่เปลี่ยนเป็นปืนแฟนทอมเหลือเนี่ยเลยวะ
Match point.
มัน มั่นใจจัดไอ้เหี้ย
This is it. They're
เฮ้ยเชี่ยเลน่ามันโอ้โห
One enemy remaining.
การให้เพื่อนดิ สวย
Nice try, mate.
ไหนไนทรอดไนช็อต เชี่ยเลน่ามันยิงโอ้ยยิงเหี้ยจัดเลยไอ้สัตว์
Don't even start that shit here, mate.
Defenders win.
And that's three times.
มันยิงแบบปาดอะ แต่ก็ไม่ได้ตึงนะยิงแบบปาดเฉยๆไม่ได้ตึงนะ อะไร คืออะไรไปภาษาทีที่ ไปภาษาทีสิ ใคร report กูมันมีคน report กูด้วยเหรอบ้า กูโดน report ได้เหรอ อะไรอ่ะ อะไรกูโดน report เหรอ คุณ report a player คืออะไรอ่ะ มีผู้เล่นหลายคน report คุณเหรอ คืออะไรวะ อ๋อรายงานได้รับการตอบกลับแล้ว อ๋อโอเคแล้วไปแล้วไปนี่ว่าโดน report ไอ้สัส สมหน้าไอ้พวกที่ใช้แชทในทางที่ผิดเฮ้อ สมหน้าว่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผม และพี่ไปดูหลังบ้านมา กว่า หนึ่งล้านแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามพี่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอแล้วครับ ช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมันจะเป็นกำลังใจผมมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ